ท่านเปาครับ เด่นหยังครับฮานอยมื้อนี้ ตามสูตรมันก็เด่น 0 นั่นล่ะท่านกงซุน สูตรนี้ข่อยใช้มาโดนแล้ว มักนำข่อยบ่ละมื้อนี้เด่น 0 ฮานอย เออ
ก็มักนำอยู่ล่ะครับ แต่ว่ามื้อวาน FC โทรมาว่าเกียกดินเกียกหญ้าเด้ท่านเปา มื้อนี้ต้องแก้ใหม่เด้อครับ เอาให้แม่นๆ
เด่น 0 ละมื้อนี้ซื้อได้ทั้งสามนอยเลย ครับ ครับ เด่น 0 ก็เด่น 0 จับคู่แม่นๆ ให้แน่ครับท่านเปา เอาที่เด็ดเลยเด้อ เอาเด็ดๆ ครับ เอาเด็ดๆ จับคู่ก็น่าจะได้ 01 03 07 13 17 37 ซื้อได้ทั้งสามนอยเลย ท่านกงซุน เอาคักๆ โลด